สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ผักปลอดสารพิษ ผักไร้สาร ผักธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี บลาบลาบลาทำไมเยอะแยะไปหมด
ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ
แล้วทั้งสองแบบที่ว่าต่างกันอย่างไรคะ ใช้สารเคมีสังเคราะห์ได้ไหม
เกษตรปลอดภัยหรือ GAP ใช้ได้ตามความจำเป็น ใช้ได้ถูกต้องตามคำแนะนำ เกษตรอินทรีย์ไม่ให้ใช้เด็ดขาด
ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหมคะ
เกษตรปลอดภัยหรือ GAP ใช้ได้ เกษตรอินทรีย์ไม่ให้ใช้เลยนะจ๊ะ
น้ำหมักชีวภาพปุ๋ยคอกล่ะคะ ใช้ได้หรือเปล่า
เกษตรปลอดภัยหรือ GAP ใช้ได้ แต่ถ้าเกษตรอินทรีย์พืชหรือมูลสัตว์ที่นำมาทำปุ๋ย จะต้องปลูกหรือเลี้ยงมาแบบอินทรีย์ด้วยนะจ๊ะ
ตรวจพบสารตกค้างได้ไหมคะ
เกษตรปลอดภัยหรือ GAP พบได้ แต่ต้องไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค ส่วนเกษตรอินทรีย์ไม่ควรพบ เพราะไม่มีการใช้สารเคมี แต่ก็อาจพบได้ กรณีปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมจ้า แต่จะพบในระดับที่ต่ำมาก
เวลาไปซื้อสังเกตยังไงคะ
นี่เลยจ้า เกษตรปลอดภัยหรือ GAP สัญลักษณ์ Q สีเขียว เกษตรอินทรีย์ดูที่สัญลักษณ์ Organic Thailand จ้า ว่าแต่เกษตรอินทรีย์อาจมีราคาที่สูงกว่า GAP เพราะขั้นตอนการผลิตและการจัดการยุ่งยากกว่ากัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกซื้อบริโภคแบบไหน เพราะแบบไหนก็ปลอดภัยเหมือนกัน รักชีวิตอย่าลืมสองคำนี้จำให้แม่นนะคะ
ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวค่ะ ด้วยวิธีผสมผสานแบบครอบคลุมพื้นที่นะคะ แต่ว่าจะมีวิธีใดบ้าง เพื่อที่จะกำจัดศัตรูมะพร้าวได้อย่างถาวร
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมกันเลยค่ะ กับจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ
จากสถานการณ์การระบาดของหนอนหัวดำในสวนมะพร้าวปี 2560 โดยการสำรวจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบการระบาดบนพื้นที่ปลูกมะพร้าวประมาณ 78,954 ไร่ใน 29 จังหวัด ซึ่งเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นับเป็นพื้นที่หนึ่ง ซึ่งพบการระบาดเป็นจำนวนมาก ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงสนับสนุนให้กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมวิชาการเกษตร ดำเนินการป้องกันกำจัดหนอนหัวดำอย่างเร่งด่วน ภายใต้ชื่อโครงการ ป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวหนอนหัวดำด้วยวิธีผสมผสานแบบครอบคลุมพื้นที่โดยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนณศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่แขวงหนองจอกเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร
วันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราต้องการสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร และก็ผู้เกี่ยวข้องว่าหนอนหัวดำเนี่ยมันมีการแพร่ระบาดรุนแรง และจำเป็นที่จะต้องป้องกันกำจัดแบบให้สิ้นซากไม่มีที่ยืนในประเทศไทยอย่างที่ท่านนายกว่าค่ะ นั่นก็เป็นวัตถุประสงค์หลักค่ะ ในการป้องกันหนอนหัวดำเนี่ยถ้าจะให้ได้ผลดีเนี่ยนะคะอย่างลักษณะของโครงการที่ดิฉันบอกเนี่ยก็คือ ต้องเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมนั้นคนสำคัญที่สุดที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมก็คือตัวเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนเอง เกษตรกรต้องหมั่นสำรวจเฝ้าระวัง ซึ่งอันนั้นเป็นหนึ่งในมาตรการที่ครม.อนุมัตินะคะ ต้องสำรวจเฝ้าระวังสวนมะพร้าวของตัวเอง ถ้าเห็นใบแห้งอย่างที่เห็นเนี่ยต้องรีบตัดทางใบทันทีแล้วก็เผาทิ้ง นั่นเป็นการป้องกันกำจัด เขาเรียกว่าแหล่งอาศัยในเบื้องต้น ก่อนนะคะ หากมันเหลือบากกว่าแรงมันมากจริงๆ ก็ต้องรีบแจ้งทางเกษตรอำเภอ แต่จุดที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการเฝ้าระวัง แล้วก็ดูแลสวน
การทำลายของหนอนหัวดำทำให้ผลผลิตของมะพร้าวลดลงซึ่งหมายถึงรายได้ของเกษตรกรย่อมลดลงตามไปด้วยนอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อเนื่องไปถึงผู้ประกอบการและผู้บริโภคดังนั้นการดำเนินงานจึงเน้นแบบผสมผสานครอบคลุมพื้นที่ให้ชุมชนและท้องถิ่นมีส่วนร่วมโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานรณรงค์ประชาสัมพันธ์โครงการในครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างการรับรู้ให้เกษตรกร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้องตลอดจนหน่วยงานราชการทั้งหลายได้ร่วมมือกันกำจัดการแพร่ระบาดของหนอนหัวดำทั้งนี้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวทั้งหมดจำนวน 5,300 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกแบบเป็นสวนและปลูกเป็นหัวไร่ปลายนาโดยพบสถานการณ์การระบาดของหนอนหัวดำจำนวนกว่า 1,600 ไร่ เกษตรกรท่านใดปลูกมะพร้าวนะคะดูกิจกรรมเหล่านี้แล้วแหมก็เอาไปใช้เนาะในพื้นที่ได้เพราะว่าเป็นตัวฉกาจมากๆสำหรับศัตรูของมะพร้าวนะคะหนอนหัวดำเนี่ยนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานสิ่งที่มีปัญหามากๆเลยก็คือเรื่องของดินเค็มเขามีการประชุมกันในทุกๆปีเลยนะคะในเรื่องของการแก้ไขคราวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืมต้องนำไปปรับใช้กัน ค่ะ ค่ะ